สวัสดีครับ วันนี้ มาติดนะฮะคานยกมัน ตัวฟอร์ดนะครับ 6600นะฮะอยู่ตำบลเขาน้อยนะฮะ อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นฟอร์ดนะฮะ ก็จะแตกต่างจากทุกรุ่นที่ติดมา พวกคูโบต้าหรือยันมาอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ สีสันสวยงาม ตัวนี้ไม่ได้ตัดระบบอะไรนะฮะเพิ่มเติมอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมอุปกรณ์นะฮะ ก็ พยายามแปลงให้ลูกค้าใช้ ตัวยกมัน และใบดันนะครับ ให้ได้พร้อมกันนะฮะ คืออาจจะไม่พร้อมกันแต่ว่า คือสับระบบโดยที่ไม่ต้อง ย้ายสายนะครับใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ ชุดนี้ ราคาติดตั้งจะอยู่ที่ 32,500 บาทนะครับ นะฮะฝากเพื่อนๆที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับ 084-4731539 นะฮะ โรงกลึงพีรพัฒน์การช่างนะครับ ยินดีให้บริการนะฮะ พร้อมใช้แล้วนะฮะ ตัวนี้ ปกติต้องย้ายสายนะฮะย้ายกระบอก นะครับย้ายสายย้ายกระบอกแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะฮะ คือเราเดินระบบไปให้แค่สับระบบน้ำมันนิดเดียวนะฮะโยกระบบน้ำมันนิดเดียวโดยที่ไม่ต้องถอดสายถอดอะไรเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อมาได้เลยครับ 084-4731539 นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบระบบกันนะครับ นะฮะของฟอร์ดนะฮะปกตินี่ถ้าจะใช้ตัวยกก็ต้องย้ายสายย้ายแล้วนะฮะแต่ของเรานี่ไม่ต้องนะครับ ติดอุปกรณ์เสริมแค่สับทางน้ำมันนะฮะก็สามารถใช้ได้แล้วนะฮะ ครับ นะฮะ แต่ ในการที่จะ เลิกใช้คานยกมันแล้วมาใช้ใบมีด ก็ต้องมีการสับน้ำมันนะฮะ เป็นวาล์วสับน้ำมันให้นะครับ อุปกรณ์เสริมติดไปนะฮะ สับพานนะฮะตอนนี้ยกขึ้นแล้ว นะครับ ใช้ง่ายครับ ฟอร์ดก็ใช้ได้นะฮะ ที่ไหนทำไม่ได้ โรงกลึงพีรพัฒน์ทำได้นะฮะทักมาเลยนะครับ 084-4731539 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ